อ
เฮาก็บ่ได้สังเกต
ไข้ขาแล้วนี่นะเจ็บขาเลยนะ
โอ้
นี่
กิ้วใส่ตุกเสากันแล้ววะเนาะ
นี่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 เจ็บขาหน้า
มันมัน
เกี่ยวเกี่ยวอ้อมเสาก่อนเกี่ยวอ้อมเสา
เกี่ยวกับบ่ได้ดอกมันบ่ดิ้นบ่ได้ดอก
เกี่ยวอ้อมโอ้ยขาหลัง
ตารางบ่
ขาหลังก็เจ็บขาหน้าก็เจ็บนี่นี่ ขาหลังขาหลังข้างข้างขวาน่ะ เกี่ยว ตัวฮ้อนนำบ่นี่ ไข่ดังไฟให้นำนี่เด้อ โอ้ตัวฮ้อนเว้ยเด้อ หืม
มันเซ็ตโตก็คนอยู่บ่
บ่ดังไฟให้เพิ่นแหน่เพราะว่าอากาศมันเชิดนี่ย้าน สร้างความอบอุ่นให้เพิ่นนำแหน่ วิธีธรรมชาติเกี่ยวเกี่ยวดึงน้ำจ้ำ
เอาออกข้างนอกเนาะ
หืม
เอาเข้าอีกแหน่เข้าเกี่ยวเกี่ยวเสาอ้อมอ้อมเสามาอีก
เสาเสาใหญ่ไปบ่
หืม กินจำจำบ่
เออเนี่ยนี่แหละ เป็นมื้อใด
มื้อเช้านี่
เสาเนาะ
ฮะ
มื้อเช้านี่เห็นมันซึม
เป็นมื้อเช้านี่บ่เจ็บขาหรือยังมื้อเช้านี่ บ่ทันได้เจ็บขาบ่
โอ้ข่อยก็บ่ได้สังเกตข่อยบ่เห็นเพิ่นกินหญ้าแล้วนะเพิ่นซึม
เฮ็ดเพิ่นนอน
มัน อันนั้นมัน เป็นไข้สามมื้อแล้วนี่
นี่นะ
ไข้สามมื้อไข้ลงขา
บ่
แม่นสาเหตุเกิดจากซุมแมลงดูดเลือดนั่นเห็นบ่เหลือบซุมนี่
ยุ่ง โอ้
ยุงแมลงดูดเลือดซุมแมงวัน
โอ้โอ้
สัตว์แมลงดูดเลือดตามธรรมชาตินี่แหละเป็นพาหะนำโรค
ติดต่อได้บ่อืมหมอเขียว
ตัวใด บ่ติดต่อระหว่างสัตว์สู่สัตว์แต่ทุกตัวมีโอกาสเป็น ถ้า มันมันกับแมลงดูดเลือดจะกินตัวใดกินตัวใดเนาะมันก็ได้ห้ามบ่ได้เนาะธรรมชาติ
ยุ่ง
ถ้าตัวใดอ่อนแอตัวใดรับเชื้อในปริมาณที่ก่อให้เกิดโรคก็ก็เป็นครับ
ตัวคิวไว้แค่นี้บ่แก้ว
แม่น
นี่แหละจะออกมาโลดจะออกมาโลดโตขะโตฮ้อนฮ้อนวืออยู่นะ
ฮ้อนเวอร์เลยแหละ
ครับเพิ่นไข้ไข้ลงขา
เฮาออกมาทางนอกนี่แหละบ่เลี้ยงบ่ซีบ่
เฮาก็ดังไฟให้เพิ่นนำเด้อ
เอามาอยู่นอกเนาะ
เดี๋ยวกู
ถ้าเจ้าออกมาข้างนอกเบิ่งเบิ่งแล้วบัดนั้นเจ้าจะเอามานอนข้างนอกเด้อ
อืมน่ะ
มานอนหม้องแห้งๆพี้
อืมข่อยว่านั่น
แล้วก็ดังไฟดังไฟก่อไฟให้แหน่
เอาแม่มันออกมานำ
ไล่ยุงไล่ หยังให้เพิ่นนำแหน่ช่วงแลงมายุงหลาย เนี่ยช่วงนี้มันไข้ งัวมีแต่รุ่นนี้แหละ ส่วนมากจะก็เป็นงัวน้อยอ่อนแอ มีโอกาสเป็นทุกโตเด้อ เชื้อไวรัส
จักเข็มหัวไอ้
ครับ มันเป็นเชื้อไวรัสซุมนี้มันไข้มันเฮาก็ต้องดูแลเพิ่นย้านท้องอืดย้านท้องอืดนั่นแหละ สังเกตเบิ่งถ้ามีอาการอืดร่วมนำก็ ใช้วิธี ไล่แก๊สให้เพิ่นนำแหน่
เอาเสานี่เสีย
โอเค อันมุมนั้นถูกแล้วมุมนั้นน่ะถูกแล้ว
เออข่อยเกี่ยวแล้วก็ยังไม่ออก
เกี่ยวเกี่ยวถูกแล้วเจ้าเกี่ยวเจ้าเกี่ยวเกี่ยว
เกี่ยวไม้ได้เนี่ย
อ้อมเลยอ้อมเลยอ้อมเลยโอเค ไข่ครับไข่สามมื้อ